แฟนเพจลูกหนังติดล้อของเราเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเอาละครับเราไปที่การแข่งขันในระดับคนสูงวัยนิดหนึ่งนะครับระดับคุณพ่อคุณปู่นะครับซึ่งก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยซีเนียร์ สองพันยี่สิบ ที่สนามศุภชลาศัยนะครับในรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีก็เป็นวันที่สองนะครับวานก่อนก็เตะรุ่น สี่สิบ ปีนะครับในการแข่งขันดังกล่าวนะครับก็มีดรสายันแสงวงศ์นะครับมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันจากนั้นก็มีการแข่งขันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปนะครับในที่สุดนะครับก็ได้คู่ชิงนะครับผลปรากฏว่าเป็นทีมบ้านต้นไม้ออกดอกนะครับชิงชนะเลิศกับทางด้านอพิมลศรีในเกมนี้ก็จบด้วยการเสมอในเกมนะครับก็มีการดวลจุดโทษนะครับผลปรากฏว่าทีมบ้านต้นไม้ออกดอกแม่นกว่านะครับก็เอาชนะทางด้านพี่มนศรีไปได้ครองแชมป์การแข่งขันฟุตบอลในรุ่น ห้าสิบ ปีนะครับหรือว่าไทยซีเนียร์ สองพันยี่สิบ ที่สนามศุภชลาศัยครับ
วันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างมากทีมบ้านต้นไม้ได้มาร่วมการแข่งขันนะครับอาวุโสการกุศลอันดับแรกนะขอขอบคุณนะครับพี่ๆในทีมบ้านต้นไม้ทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมเล่นในการกุศลครั้งนี้แล้วก็รวมใจกันเป็นหนึ่งจนคว้าถ้วยแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทีมอพิมลนะครับอพิมลศรีนะครับที่ร่วมแข่งขันชิงกับทีมบ้านต้นไม้ ก็เล่นกันด้วยความสนุกสนานไม่ได้ เล่นกันรุนแรงเป็นมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขอบคุณทีมอพิมลศรีด้วยครับ ก็อันดับต่อไปครับขอขอบคุณนะครับพี่ก๊อตนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับพร้อมทั้งลูกหนังติดล้อนะครับที่ร่วมกันจัดการแข่งขันดีๆในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมสกลกองทรัพย์นะครับกัปตันทีมอพิมลศรีนะครับขอบคุณที่ ได้ร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีม ต้นไม้ออกดอกนะครับ ที่ได้แชมป์ไป นะครับก็ ขอขอบคุณผู้จัดการแข่งขันทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเล่นมาจนถึงแมตช์ชิงชนะเลิศนี้นะครับ พิมลศรี
หนึ่งสองสาม
พิมลศรี
นั่นแหละครับเป็นผลงานทีมแชมป์นะครับที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับสำหรับทีมบ้านต้นไม้ออกดอกนะครับต้องบอกว่ารายการนี้นะครับมีนักเตะที่เป็นรุ่นคุณอาคุณลุงคุณพ่อนะครับฝีเท้าดีๆหลายคนครับเนื่องจากว่าเป็นอดีตนักฟุตบอลเก่านั่นเองนะครับเราไปดูทีมต่างๆนิดนึงนะครับเราก็สัมภาษณ์มาเหมือนกันนะครับความรู้สึกที่ได้มาเยือนสนามที่เป็นมนมนขลังนะครับสำหรับคนไทยของเรานั่นก็คือสนามศุภชลาศัยไปติดตามบทสัมภาษณ์กันครับ
ผมนาวากาโทคำรณชื่นอารมณ์นะครับในวันนี้เรามาในนามทีมของสิริวงศ์อนันต์และก็อาวุโสแดนอีกครั้งหนึ่งวัตถุประสงค์นะครับที่เรามาทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก ชมชมรมฟุตบอล วี ไอ พี Senior ฟุตบอลไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ นะครับที่ให้โอกาส นะครับทีมฟุตบอลสิริวงศ์อนันต์ของเรานะครับมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ การแข่งขันในครั้งนี้ทีมสิริวงศ์อนันต์เราก็ไม่ได้หวังผลใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่หวังว่าให้สมาชิกในชมรมของพวกเราทุกคนได้มีกิจกรรมร่วมกันวัตถุประสงค์ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราชาว พูดตรงๆก็คืออาวุโสนะครับอาวุโสนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศในการจัดการแข่งขันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับฝ่ายจัดนะครับที่ มอบบรรยากาศนะครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้เป็นไปอย่างมิตรภาพฟุตบอลที่สนามศุภชลาศัยนะครับสนามกีฬาแห่งชาติซึ่งเป็นสนามฟุตบอลที่เก่าแก่สำหรับประเทศไทยเราในวันนี้นะครับสุดท้ายทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นปอปุ๋ยพี่เกิดพี่แก้วนะครับ พี่เด่นทหารตำรวจประชาชน นะครับผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนก็ขอขอบคุณฝ่ายจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติเราทีมสิริวงศ์อนันต์อาวุโสแดนเรามาทำการแข่งขันในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสิริวงศ์อนันต์เอ้
ผมสราพลบุญนาคหัวหน้าทีมหน่วยแพทย์คู่ชีวิตวชิรพยาบาลและทีมของ เอ็น พี ทีม Police ทีมงานของพวกเราก็ ส่วนมากก็จะไป standby ตามงานต่างๆนะครับโดยที่พวกเรานั้นมีจิตอาสาที่จะ พร้อมนะครับใน กิจกรรมต่างๆที่ทาง หน่วยงานต่างๆเรียกใช้บริการ นะครับโดยวันนี้แบ่งทีมงานมาเป็นสี่ท่านโดยผม ธราพลบุญนาคทางซ้ายมือผมสุโชติ ขวามือผมนะครับ วิชา และทางขวามือผมนั้นคุณเฉลียวนะครับทุกคนก็อยู่ในทีมของทีมงานอาสาสมัครทั้งนั้นนะครับท่านใดที่อยากให้พวกเราไป standby หรือไปช่วยในกิจกรรมต่างๆยินดีครับยินดีรับใช้ครับ
นั่นแหละครับเป็นความรู้สึกของทีมต่างๆที่ให้สัมภาษณ์กันมานะครับมีทั้งทีมต่างจังหวัดด้วยนะครับที่ได้มาเยือนสนามกีฬานานาชาติหรือว่าสนามศุภชลาศัยปทุมวันนะครับถือว่าเป็นสนามที่เก่าแก่นะครับก็ยังมีอีกหลายทีมครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับความรู้สึกต่างๆนะครับสำหรับการเล่นฟุตบอลกับบรรดาเพื่อนๆแล้วก็มาเยือนสนามที่เป็นตำนานมนต์ขลังในประเทศไทยนะครับเราจะส่งเบรกกันตรงนี้เลยนะครับจากนั้นครับในเบรกสองนะครับก็จะมีเรื่องราวของฟุตบอลวันพ่อนะครับชิงถ้วยเกียรติยศด้วยและเงินรางวัลนะครับก็จบด้วยทีมแชมป์นั่นก็คือ เอ็ม ทริปเปิล เอ นะครับในเบรกสองกลับมาติดตามครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สวัสดีครับ ผมบุญสืบศรีสุเมธชัยมาในนามของทีมศรีสุเมธ เอฟ ซี ก็ประกอบด้วยสมาชิกทีม วันนี้ก็ติดภารกิจมาได้เพียง สิบสาม ตัว มาร่วมกิจกรรม วี ไอ พี Senior ฟุตบอลไทย ปี สองพันยี่สิบ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ผ่านการคัดคัดเลือก เรามาเพื่อความสนุกสนาน เรามีความอิ่มเอิบใจผู้มีอายุทุกท่าน วันนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ในสมาชิกและทีมต่างๆได้สนุกสนาน ในครั้งนี้ขอให้สมาชิกกิตติมศักดิ์ของในทีมศรีสุเมธ ได้กล่าวคำ ร่วมในงานนี้ด้วย ก็ขอเชิญ คุณพินโย ผู้กำกับพินโยสุทธิสารนะฮะ
ก็มีความรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเชิญให้มาร่วมกิจกรรม วี พี Senior Football Thailand สองพันยี่สิบ แล้วก็ขอให้ กีฬานี้ ยั่งยืนเพื่อสุขภาพพลานามัยและความสมัครสมานสามัคคีครับ ขอบคุณมากครับ
ผมอาจารย์ดำรงเพชรสังวานในฐานะที่ปรึกษาของชมรมฟุตบอลพนิชยการศิษย์เก่าพนิชยการและดำเนิน ก็ต้องขอขอบคุณครับที่กรมพละศึกษาให้เกียรติทีมศิษย์เก่านะครับในการแข่งขันฟุตบอล วี ไอ พี Senior ฟุตบอลไทยปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ แล้วก็ทราบว่าเป็นกิจกรรมที่จะ จัดหาอุปกรณ์กีฬา และทุน การศึกษาต่างๆ ที่จะมอบให้กับโรงเรียนต่างๆ ที่ยื่นความจำนงเข้ามาที่กรมพละศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและขอให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นประเพณีตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
อิสเรศเบียดตะคุนะครับมีหน้าที่ที่จะควบคุมนักกีฬามาทำการแข่งขันนะครับ การแข่งขันรายการ วี ไอ พี Senior ฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบ นะครับณสนามศุภชลาศัยแห่งนี้นะครับก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับนักกีฬาในวัยนี้นะครับเป็นการสนับสนุนให้ทุกคนได้ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับในวัย ห้าสิบ ปี ห้าสิบห้า และ หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับแล้วก็จะพัฒนา ในการพัฒนานะครับฝีเท้าแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายของนักกีฬาต่อไปก็ขอขอบคุณมากครับผม
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทีม Love Thailand นะครับที่ให้เกียรตินำผมมาร่วมทีมรายการนี้ครับ วี พี Senior ฟุตบอลไทยนะครับมอบอุปกรณ์กีฬาให้โรงเรียนผ่านการคัดเลือกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณในรายการดีๆนะครับ ที่วันนี้ให้กับทีม Love Thailand ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆนะครับ